ฮ่าฮ่า สวัสดีครับ กระผมซินแสหมิงนะครับ หรืออาจารย์พงศ์สดายุนาคทอง ก็กลับมาพบกับเพื่อนๆแฟนเพจแฟน YouTube ที่น่ารักของผมอีกแล้วนะครับ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะครับ จัดไปกับคำพยากรณ์ ชาวลัคนาราศีมิถุน ฮ่าฮ่า กับชะตาชีวิตในช่วงเดือน มีนาคม 2562 ซินแสหมิงจะไล่ไปเรื่อยๆนะครับ จากยอดเม้นที่มากที่สุดไล่มาตั้งแต่ชาวลัคนาราศีสิงห์ไล่มาจนถึงธนู จนถึงพิจิก จนถึงกรกฎ และในครั้งนี้ก็ของชาวลัคนาราศีมิถุน ชาวลัคนาราศีมิถุนนั้นนะครับ ดาวราหูได้เข้าไปทับลัคนาท่านเป็นที่เรียบร้อย แล้วนะครับ ตั้งแต่วันที่ 22 กุมภาพันธ์ ดาวราหูที่ทับลัคนาชาวมิถุนนั้น ยังมีดาวเสาร์ไปเล็งลัคนาอยู่ ดาวราหูอยู่ตรงนี้ถึงปีครึ่งนะครับ ดาวเสาร์ที่อยู่ในภพตรงกันข้ามคือราศีธนูเล็งไปยังดาวราหูได้ตำแหน่งเป็นคู่มิตรใหญ่ ฟังให้ดีนะครับอีกครั้ง ดาวเสาร์ที่เล็งไปยังดาวราหูที่ตำแหน่งลัคนาราศีมิถุนได้ตำแหน่งเป็นคู่มิตรใหญ่ และก็มีดาวพฤหัสไปสมทบในช่วงปลายเดือน มีนาคมไปสมทบอยู่กับดาวเสาร์เล็งไปยังดาวราหู ซินแสหมิงอยากจะบอกให้ชัดๆว่า ชาวลัคนาราศีมิถุนนั้นช่วงเดือนมีนาคมนะครับ จะเป็นช่วงเดือนแห่งการทำมาค้าขึ้น นะครับ เป็นช่วงเดือนเริ่มต้นแห่งการทำมาค้าขึ้น ชาวลัคนามิถุนหลายๆท่านกำลังจะได้เริ่ม กิจการใหม่ๆ หรือได้เริ่มสิ่งใหม่ๆ ได้พลิกผันตัวเองไปจับพลัดจับผลูไปทำอะไรใหม่ๆอีกหนึ่งอย่าง แล้วมีโอกาสจะได้รับความสำเร็จอย่างดี ดาวราหูที่มาทับลัคนาตรงนี้นั้นนะครับ มาจากเจ้าเรือนสุภะ ชาวลัคนามิถุน คุณมีโอกาสจะมีโชคดีจากการเดินทาง มีโอกาสจะมีโชคดีจากการทำธุรกิจเกี่ยวกับต่างชาติต่างภาษา บางคนได้เงินจากธุรกิจออนไลน์แบบไม่น่าเชื่อ ทำไมซินแสหมิงถึงบอกแบบนั้น เพราะว่าดาวอังคารโคจรไปเป็นเกษตราธิบดีอยู่ในภพลาภะแล้วอยู่กับดาวมนุษย์อยู่ โยกกับดาวราหู มันแปลความหมายได้ชัดๆว่าชาวลัคนาราศีมิถุนกำลังจะมีโชคดีในเรื่องการเงินจากธุรกิจที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของออนไลน์หรือโซเชียลมีเดีย นะครับหรือถ้าคุณจะเรียนอะไรเพิ่มเติมสักอย่างหนึ่งในช่วงเดือนมีนาคมตรงนี้ซินแสหมิงขอเลยว่าให้คุณไปเรียนอะไรที่เกี่ยวกับเรื่องของ โซเชียลมีเดียการหาเงินนะครับทางโซเชียลเน็ตเวิร์กโซเชียลมีเดีย คุณจะไม่ผิดหวังเลยแล้วคุณจะทำกำไรได้มากมายและคุณจะนึกถึงคำที่ซินแสหมิงบอกเลยว่าโอ้โหแม่งดีอย่างนี้รู้งี้ไปเรียนตั้งนานแล้ว <laughs> นะครับนี่แหละคือชาวลัคนาราศีมิถุน อีกอย่างหนึ่งที่ซินแสหมิงกำลังจะบอกกับชาวมิถุนนะครับว่าการเงินการทองของคุณนั้นจะคล่องตัวขึ้นใครที่เป็นชาวมิถุนอยากจะได้ที่ดินอยากจะได้บ้านอยากจะได้คอนโดรอมาจนแล้วจนเล่ายังไม่ได้อย่างใจปองในช่วงที่ผ่านมา ช่วงมีนาคมตรงนี้ไม่ว่าคุณจะซื้อสดหรือว่าจะเอาเงินส่วนหนึ่งไปดาวหรือว่าจะเข้าไฟแนนซ์เข้าธนาคารก็เรื่องของคุณเถอะ แต่จะประสานงานติดต่องานกับแบงก์กับธนาคารกับไฟแนนซ์สำเร็จ ไปดูนะครับซินแสหมิงพยากรณ์มาให้ล่วงหน้าเลยเพราะว่าตำแหน่งเกี่ยวกับเรื่องของคู่สัญญานั้นให้ผลในทางที่ดีมากดาวพฤหัสโคจรไปเป็นเกษตราธิบดีอยู่ในภพที่7นะครับอยู่ในภพที่7ถ้าเกณฑ์ของโหราศาสตร์ไทย Astrology ชั้นสูงสูงเขาเรียกว่าเกณฑ์ปัญจมหาบุรุษโยค ดาวสำคัญไปอยู่ในภพที่1470ได้ตำแหน่งเป็นปัญจมหาบุรุษโยคและดาวพฤหัสตรงนี้ยังไปโยกกับดาวอาทิตย์ซึ่งไปลอยอยู่ในเรือนของดาวราหูคือตอนนี้ดาวราหูกับดาวพุธเนี่ยมีการสลับเรือนกัน แต่เป็นการสลับเรือนกันระหว่างเรือนที่ดีกับเรือนที่ดีฉะนั้นจึงแปลความหมายได้ชัดๆว่าชาวลัคนาราศีมิถุนคุณจะทำเงินทำทองได้อย่างดี ใครที่จะตั้งตนเป็นอาจารย์จะเป็นอาจารย์สอนพิเศษจะเปิดสถาบันสอนหรือทำอะไรที่เกี่ยวการสอนหรือแม้แต่การสอนเล่นหุ้นก็ตามนะครับคุณจะมีนักเรียนมาเรียนกับคุณอย่างมากมายคุณจะได้รับความสำเร็จแบบไม่น่าเชื่อจริงๆหรือจะเรียนสอนเกี่ยวกับเรื่องของ real estate สอนเกี่ยวกับวิชาความรู้ศาสตร์เร้นลับอะไรต่างๆล้วนแล้วแต่ได้รับความสำเร็จดีทั้งสิ้น นะครับหรือใครที่เป็นชาวลัคนาราศีมิถุนจะผันตัวไปเป็นโค้ชโค้ชหมายความว่าคุณถนัดสอนอะไรสักอย่างหนึ่งแล้วไปเป็นโค้ชให้กับคนอื่นเขาก็จะมีความสำเร็จมีชื่อเสียงเป็นที่น่าพึงพอใจซินแสหมิงดูไว้ให้ล่วงหน้าเลย <laughs> ไปดูเหอะนะครับชัดเจนมากๆนะครับ ส่วนในเรื่องความรัก ในเรื่องความรักของชาวมิถุน จะพูดยังไงอ่ะที่ผ่านมาชาวมิถุนนะครับไม่มีความสุขในเรื่องความรักเลย มีก็มีน้อยมากหรอวะ เพราะดาวเจ้าเรือนความรักโคจรไปเป็นอริ ดาวเสาร์ก็สืบไปเล็งลัคนาอีกเป็นพินทุบาท นะครับ เสาเล็งลักและอสุราเป็นพินทุบาทแต่ว่าในช่วงที่ดาวราหูมันย้ายมาทับตรงนี้มันไปเล็งกับดาวเสาร์ที่คอยอยู่แต่เดิมแล้วมีดาวพฤหัส ไปโคจรเป็นเกษตราธิบดีตรงนี้น่าจับตามองมากๆซินแสหมิงพยากรณ์แบบนี้ว่า ใครที่เป็นชาวลัคนาราศีมิถุน ที่ผ่านมาเหมือนกับจะเลิกไม่เลิกแหล่ นะครับเหมือนกับอดรนทนไม่ไหวกูปวดช้ำน้ำใจเหลือเกินจะเลิกไม่เลิกแหล่ผ่านมาถึงตรงนี้แล้วนะครับซินแสหมิงขอพยากรณ์ว่า จะมีการพยายามติดต่อกลับมาของคนรักเก่าหรือคนที่มีปัญหากันหรือที่เพิ่งมีปัญหากัน แล้วช่วงนี้เป็นช่วงจังหวะที่ดีคุณจะไปต่อหรือคุณจะหยุดแค่นี้คุณตัดสินใจได้ในช่วงนี้นะครับผมเคยพยากรณ์ไว้ก่อนหน้านี้แล้วมันมาถึงแล้วในช่วงเดือนมีนาคม คุณจะตัดสินใจอะไรก็แล้วแต่ในเรื่องความรักขอให้ตัดสินใจในช่วงนี้เพราะดาวพฤหัสมันเดินดีสติมันมาแล้วโว้ย <laughs> ฮ่าฮ่าเอ้ย ที่ผ่านมาตัดสินใจอะไรเนี่ยแบบเขาเรียกว่าโง่เง่าเต่าตุนคือแม่งไม่ใช่สติใช้อารมณ์อย่างเดียวพูดง่ายๆ บางทีก็ทะเลาะกับเขาเสร็จไล่เขากลับไปแป๊บเดียวกูกลับไปง้อมาเองโอ้ตายแล้วลืมไปแล้วว่ากูเพิ่งไล่เขาไป <laughs> ฮ่าฮ่านี่คือลัคนามิถุนนะ <laughs> แม่งจะเอาฮาไปไหนวะเนี่ยนะครับ แต่ตอนนี้สติมาแล้ว สติมาแล้วจะตัดสินใจอะไรใช้สติล้วนๆแล้วก็จะไปในทิศทางที่น่าพึงพอใจ อีกอย่างหนึ่งดาวราหูที่มาทับลัคนาชาวลัคนามิถุนนั้นนะครับผมบอกเลยว่าอารมณ์ทางเพศก็จะมากด้วยโหชาวมิถุนตอนนี้แหละครับอารมณ์ทางเพศความปรารถนามันว้อนเหลือเกิน <laughs> นะครับในช่วงนี้ก็ไปดูกันก่อนแล้วกันนะครับโอ้ สุดท้ายนี้ นะครับความรักของชาวมิถุน จะดีขึ้นกว่าช่วงที่ผ่านมาดีขึ้นกว่าช่วงปี61ช่วงมีนาคมจะขยับดีกว่าช่วงปลาย61นะครับแต่ว่ามันก็เป็นช่วงที่เพิ่งขยับเริ่มต้นแต่อย่างไรก็ตามซินแสหมิงย้ำไงครับว่า จะตัดสินใจอะไรได้ก็คือในช่วงนี้สำหรับคนโสดมีโอกาสจะมีคนที่เป็นพ่อม่ายพ่อร้างหรือเขามีปัญหากับเมียเขาหรือเขามีปัญหากับสามีกับผัวเขาแล้วเขายังไม่เลิกกันเด็ดขาดแล้วเขามาชอบคุณ โอ้ยไม่อยากจะพูดนะครับไปดูกันเอาเองก่อนละกันนะมันจะมาแบบนี้แหละนะครับคนโสดจะไปเจอกับ แบบนี้แหละคือ พ่อไม้พ่อร้างแม่ไม้แม่ร้างหรือบางคนยังไม่ไม้จริงๆนะครับยังเขาเรียกว่าอยู่ในช่วงจังหวะที่มีปัญหากับคู่แล้วดันมาเจอกับเราไม่รู้จะพูดยังไงถูกแล้วซินแสหมิงก็ไปดูกันเอากันแล้วกันนะครับช่วงเดือนมีนาคม 2562 ไปก่อนสวัสดีจ้า